วิธีปิดอัปเดตแอปอัตโนมัติใน Google Play Store แบบง่ายๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการปิดอัปเดตแอปอัตโนมัติใน Google Play Store แบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ เพราะสำหรับการดาวน์โหลดติดตั้งแอปต่างๆบนโทรศัพท์ Android นะคะ ก็จะต้องทำการดาวน์โหลดแอปเนี่ยผ่าน Google Play Store ค่ะ และเมื่อเรานะคะทำการติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วเนี่ย หากแอปไหนๆค่ะมีการอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆนะคะ Google Play Store ค่ะก็จะทำการอัปเดตแอปอัตโนมัติให้ทันทีค่ะในส่วนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีค่ะ แต่สำหรับผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android บางคนนะคะ ก็อาจจะไม่ชอบให้ Google Play Store เนี่ยอัปเดตแอปอัตโนมัติ เพราะในบางครั้งค่ะ หากแอปทำการอัปเดตแอปอัตโนมัติ ในช่วงเวลาที่เราทำการเชื่อมต่อกับ สามจี หรือ สี่จี อยู่ ซึ่งอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเร็วที่จำกัดหาก Google Play Store ค่ะทำการอัปเดตแอปอัตโนมัติให้เราในช่วงเวลาที่เราทำการเชื่อมต่อ สามจี หรือ สี่จี อยู่นะคะ ก็อาจทำให้ความเร็วของอินเทอร์เน็ต สามจี หรือ สี่จี บนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยหมดเร็วนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะเราสามารถปิดการอัปเดตแอปอัตโนมัติใน Google Play Store ได้ค่ะ และวิธีปิดอัปเดตแอปอัตโนมัติใน Google Play Store นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราค่ะเข้าไปที่ Google Play Store ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่โปรไฟล์ค่ะ เลือกการตั้งค่าค่ะ และเลือกไปที่การตั้งค่าเครือข่ายค่ะ แตะไปที่อัปเดตอัตโนมัติค่ะ และเลือกไปที่กดอย่าอัปเดตอัตโนมัติค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ Google Play Store ของเราเนี่ยก็จะไม่ทำการอัปเดตแอปอัตโนมัติให้เราแล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ